ไม่ใช่อะไร WASD หรืออะไรวะ ปกติเลยนะ มา skip มือ skip แน่นอน 100% วิกเตอร์ สลัด ก็ดี สลัดอะไรกันเนาะสลัด ตอนนี้ teamfight เราไม่ค่อยมีตัวยืน แต่ไม่ใช่ปัญหาเราเพราะว่าเรายืนอยู่ข้างนอก fight อยู่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ปัญหาของเราปัญหาของเพื่อน ต้องคิดอยู่ว่าระหว่างลูเดนกับ มาลิกแนนออกมาลิกแนนดีไหมเพราะรู้สึกว่าเราน่าจะ teamfight กันบ่อยแล้วในผมคิดว่าใน teamfight อ่ะผมไม่ค่อยได้ไปนั่งเล่น skill ธรรมดาหรอกเพราะว่า มีคาซิก ตัวหนึ่งอะอย่างน้อย <laughs> มีคาซิกตัวหนึ่งอะอย่างน้อยที่มีโอกาสมาแบบว่าช่วงโฮกห้าใส่เรา RW นะไม่ครับ Q วิกเตอร์เขาเอา Q มาซึ่งวิกเตอร์ล่าสุดโดน buff มาเนาะทำให้ Q โล่เขาเยอะนะครับ เรา trade กับวิกเตอร์ไม่ได้อยู่แล้วผมว่าเรา trade กับวิกเตอร์ยากมากโดยเฉพาะกับ Q ตัวของวิกเตอร์นะ เสียตามมากๆเพราะเราไม่สามารถเดินไป trade กับวิกเตอร์ได้ อย่า มันจะเสียเลือดเยอะเกินไป ต้นๆก็ต้องยอมไปก่อน ถ้า เทียบระหว่างแบบว่าผมกับวิกเตอร์ใคร trade แรงกว่ากันวิกเตอร์มัน trade แรงกว่าอยู่แล้ว ในช่วงต้น และง่ายกว่าด้วย ง่ายสุดก็แค่ดัน creep เข้าไปครับกดยาหนึ่งอันเขากดเหมือนกัน ก็แค่รอลา creep ไปเรื่อยๆถ้าให้เดาคาติน่าอยู่บนก็ จะยืนฝั่งล่าง ไปเรื่อยๆ เล่นจังหวะช้าๆเนาะเราไม่ต้องรีบเล่นมาก ช้าๆ creep ไม่ต้องเอาทุกตัวก็ได้เราไม่ได้เป็นจำเป็นต้องเอา creep ทุกตัวเหมือน วิกเตอร์อยู่ละ วิกเตอร์เขาไม่กลับผมคิดว่าวิกเตอร์เขากลับ ไม่กลับเราก็ไม่กลับก็อยู่อย่างนี้แหละ ถือว่ากลับบ้านไม่แย่ครับเรามีรอ chapter ละหลังจากนี้ก็น่าจะยืนเลนง่ายขึ้น เรื่อยๆ ไม่รู้ว่าวิกเตอร์เขาเทมาหรือเปล่า โบกนอกไฟไปครับ สวย
An enemy has been slain.
ทำได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ละเมื่อกี้ เราดันโดน เราดันเล่น ยากเกินอ่ะ แต่ยังไม่รีบไปนะเราจะรีบเคลียร์ตรงนี้ก่อน wave หนึ่ง ถ้าวิกเตอร์เขาจะรีบเล่นตรงนั้นก็เขาก็จะเสีย wave นะครับ เรารีบเล่นกันไป
Enemy has been slain.
แต่ดาเลียสได้2 kill คืนไม่แย่มาก กลับไม่ได้อยู่ต่อไปเรื่อยๆ
Killing spree.
อาจจะอีกเวฟหนึ่ง ประมาณนี้ครับเหลือ2ตัวไว้ก็ได้ไม่แย่มาก แล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเลยนะ
An enemy has been slain.
Cancel บ้าน นันการนะเสร็จแล้วเราก็ไปช่วยเดนก้าเอามังกรครับ
An ally has been slain. An enemy has been
ไม่ใช่อะไร WASD หรืออะไรวะ ต้องแฟดนะครับ
Enemy killing spree.
มิดฟอร์แปลกมากเลยวะ มิดฟอร์มันเดินแปลกมากเลยอะ WASD ก็ยังไม่เข้านะ ทำไมมันเดินแบบนั้นน่ะ คือบอกได้แค่ว่าเราก็ไม่สามารถแบบรู้ได้ว่าสุดท้ายมันจริงหรือไม่จริงเพราะว่า มันได้แค่ report แล้วมันรอดู result อย่างเดียวซึ่งกว่า result กว่าว่าผลลัพธ์ที่เรา report ไปว่ามันจะมามันก็อีกนาน ซึ่งเราก็จะไม่สามารถรู้ได้ว่าสุดท้ายมัน hack หรือมันอะไรมันแค่ bug visual ของคนอีกฝั่งหนึ่ง หรืออะไรยังไงเราก็ไม่รู้สุดท้าย ได้แค่แบบว่า รอ อย่างเดียว มาอยู่ไม่รู้ว่าไหวไหมแต่มาอยู่
Enemy rampage. Enemy double kill.
แต่ค่อนข้างผมค่อนข้างคิดว่ามันสคริปต์นะ ในระดับหนึ่งเลยแหละเพราะมันเดินพิ้วมากอ่ะ มันเดินเหมือนกดใช้ที่ขวาค้างแบบเนี้ยแต่แค่ว่ามันตัวมันไหลมากคือแบบตัวมันสามารถแบบเดินแบบชิลมากได้อะ ถ้ามันไม่อยากกดอะไร
Enemy has been slain.
safe สุดมันคือของรองเท้าแต่ผมรู้สึกว่า ขึ้นมีใจมาเลยนะ เราพยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดผมจะไม่เข้า fight ในเมื่อ fight มันไม่สามารถมันไม่น่าเข้าอ่ะ ตัวมันเดินแบบ ต้องรอดูอ่ะ ดูดิมันเดินแต่ไม่รู้เมื่อกี้มันอาจจะเป็น reaction ก็เป็นไปได้ครับ ก็เป็นไปได้ที่ตรงนั้นจะเป็น reaction
An enemy has been slain.
ปกติเลยนะ skip มือ skip แน่นอน 100%
Has been slain.
คือมึงไม่มีทางที่มึงจะแบบว่าหลบดักผมได้อะขนาดนั้นอะมันต้องโดนอะ แล้ว พอมันกลับมามันโดนเนี่ยครับ อันนั้นคือสิ่งอย่างหนึ่งคือมันกลับมามันโดน damage ไป
Ally has been slain.
มันคือมันกลับมาแล้วมันโดน damage มันกลับมาข้างหลังมันจะโดน จันน่ากับ แคทลินยิงซึ่งถ้าคนปกติมันควรโดนรับ damage เพราะเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นเพื่อนอยู่ฝั่งซ้ายกัน ถ้าคนปกติอ่ะ คนปกติอ่ะ มันจะเดินไป ข้างหน้าเพราะเพื่อนอยู่ข้างหน้า อันนี้มึงไม่ใช่คนปกติ เจอของดีเขาให้เลยสิ เจอของดีเขาให้เวล36ครับ smurf มา ชัดเจนนะ ไม่รู้ว่าดูโอใครหรือเปล่า ถ้าตานี้แดงได้ก็ดีแต่ถ้าชนะด้วยก็จะดีมาก ถ้าสามารถชนะได้ด้วยนะ <laughs> เป็นกล้าทำไมทำอย่างนั้น ไม่รู้ว่ามันจะแบบว่าแดงกลางเกมเหมือนที่เคยดูมาหรือเปล่านะ แต่มันควรแดงกลางเกมอ่ะเพราะมันชัดเจน 100% อ่ะ เราควรได้ LP คืนเนาะ ต้องเล่นกับดาเลียสให้ได้อ่ะ ต้องมีดาเลียสใน teamfight เราถึงจะพอเล่นไหว
Enemy double kill. An enemy has been slain. Enemy rampage.
เนี่ยคิวอ่ะคิวผมอ่ะมันจะหลบทำไมวะ คิวผมตรงนั้นไม่ต้องหลบก็ได้นะคือมันไม่ได้จำเป็นในการหลบเลยอ่ะ เนี่ยมันหลบเว้ย มัน 100% อ่ะ ช็อตเมื่อกี้ก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะ R ตอนกด R ใส่อ่ะยังไงก็ชัดเจนเพราะมันจะเดินหลบแบบมันจะเดินแบบจึ๊ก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 อ่ะมันจะโดนจึ๊กจึ๊กอ่ะซึ่งแม่งชัดเจนสัตว์ แล้วคือผมแพ้ติดมา3ตาติดแล้วมาเจออย่างนี้มันค่อนข้างแบบว่า หัวเสียแต่คิดว่าถ้าจบตานี้ไปแล้วเราแพ้ผมน่าจะได้ LP คืนแหละถ้ามันโดนแบนแล้ว ดูดิ ADC เนี่ยวิ่งกันอย่างนี้นะ กลับเลยนะ ตอนนี้แค่พยายามเดินอยู่ใกล้ๆเพื่อน ช่วยโยน CC slow stun ใส่เพื่อนบวก damage นิดหน่อย ก็พอละ ต่อยได้ปะ แพทเราเล่นไกลเกิน แต่ก็ถือว่า fight ไม่แย่มาก อย่างน้อยก็ได้คืนไม่แย่มาก แล้วก็ทีมเราสามารถเกิด มาโซนมังกรได้ก่อนด้วย ผมมิเทก็ไม่แย่มากขนาดนั้น ที่ฟอร์มมันสุดจัดอะ อะไรแบบว่า pro player ยิ่งกว่ากูมายูชิ ยิ่งกว่า เพสยิ่งกว่าแบบ เล็กเล็ด ไทยก็ตามมันไม่เท่าไอ้นี่หรอก ลูมาแรง แซงจีฟ คือมันเท่ใช่ แม่นอยู่นะ จบครับ จบครับ GG ครับ มี cheater อยู่ในเกมก็ไม่ได้ช่วยให้คุณชนะขึ้น แต่อย่างดีที่ตานี้ดาเลียเล่นได้เลยแหละ ถ้าดาเลียเล่นไม่ได้ ตานี้จะหนักกว่าเดิมอีก ตานี้เราน่าจะแพ้แบบ 100%อะ ยังดีที่สามารถดาเลียยังชนะเลนเล่นสบาย ขอดูหน่อยจริงไหม จริงอย่างที่เขาลือ แอต4อ่ะเอ้ย M4 แต่สกอร์มันก็ดูไม่ cheater นะไอเนี้ยอันเนี้ย ตาเนี้ย62เนี่ย
A few inches later.